มาดูกันค่ะว่า Oracle พลิกโฉมตัวเองกลายเป็นผู้ท้าชิงคนใหม่ในโลก AI Cloud ได้ยังไง
ถ้าพูดถึง Oracle หลายคนก็คงนึกถึงบริษัทฐานข้อมูลใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ Oracle กลายเป็นผู้เล่นตัวจริงในตลาดคลาวด์สำหรับ AI ไปเรียบร้อยแล้ว
การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สะเทือนไปถึง Wall Street เลยนะครับ
นักวิเคราะห์ถึงกับให้ราคาเป้าหมายเบื้องต้นไว้ที่ 280 ดอลลาร์เลยค่ะ
แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เราไปดู 3 เหตุผลสำคัญกันเลยค่ะ
หลักๆ ก็คือเทคโนโลยีที่เหนือชั้น การเติบโตที่พุ่งพรวด แล้วก็ยอดจองที่ถล่มทลายค่ะ
ข้อแรกเลยคือเทคโนโลยีค่ะ OCI ของเขาเนี่ยสร้างมาเพื่องาน AI โดยเฉพาะ ก็เลยทั้งแรงกว่าและถูกกว่า
ต่อมาข้อที่ 2 คือการเติบโตของบริษัทที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งจริง
เขาคาดกันว่าส่วนแบ่งตลาดจะพุ่งจาก 5%ในวันนี้ ไปเป็น 16%ภายในปี 2030 เลยนะคะ
ซึ่งนั่นหมายถึงการเติบโตของรายได้เฉลี่ยต่อปีสูงถึง 31%เลยค่ะ
และข้อสุดท้ายค่ะ ความต้องการใช้บริการคลาวด์ของ Oracle นี่สูงจนไม่น่าเชื่อเลย
อย่างล่าสุด Oracle เพิ่งได้สัญญาใหม่มูลค่ามหาศาลถึง 65,000 ล้านดอลลาร์
ในบทวิเคราะห์ถึงกับใช้คำว่าบ้าคลั่งมากกับตัวเลขนี้เลยค่ะ
แต่ที่พีคที่สุดก็น่าจะเป็นดีลยักษ์ใหญ่ที่ทำกับ OpenAI นี่แหละค่ะ
นี่คือสัญญาที่มูลค่าสูงถึง 3 แสนล้านดอลลาร์ที่จะเริ่มในปี 2027 ถึงจะดูเสี่ยงไปหน่อย แต่มันก็เป็นการการันตีคุณภาพของ OCI ที่ดีที่สุดเลย
แล้วเรื่องทั้งหมดนี้บอกอะไรกับนักลงทุนบ้าง
ถึงจะมีคนกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายกับหนี้ แต่จังหวะที่หุ้นปรับตัวลงเนี่ยก็น่าสนใจนะคะ
เพราะเขาคาดว่าภายในปี 2030 กำไรต่อหุ้นจะพุ่งไปถึง 21 ดอลลาร์เลยทีเดียว
ก็คือ Oracle กำลังจะกลายเป็นเครื่องปั๊มเงินสดเครื่องใหม่ ในยุค AI นั่นเองค่ะ
ก็ต้องมาดูกันค่ะว่า นี่จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสครั้งสำคัญในยุค AI หรือเปล่า